ขับแล้ว โอ้โหใส่เกียร์ไปไปไหนกลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปเลย
ได้
อ้าวกลับไปครับ
กลับบ้านกะ
อืมขับเร็ว
กลับบ้านแม่
อืม ไหนขับให้พี่ปั้นดูสิ
กลับบ้าน
ขับขับรถให้พี่ปั้นดู เนื้อขับรถให้พี่ปั้นดูก่อน
ลุง
อืม
มีด้วย มีต้องด้วย
เร็วบึ้นบึ้นก่อนบึ้นบึ้น
บ้า
บอกแม่ที bye bye แม่ก่อน
บาย
น้องขับรถเป็นนะ
ขับได้นะ
ขับเลยลูกขับเลย เออขับอีก
บ้
เออขับแรงๆเลย โอ้โหสักนัก นักซิ่งครับชอบมานานแล้วเอากลับบ้านไหมลูก
ป้าไป
อยากได้ไหม
ใช่แล้ว
เอากลับบ้านเลยเนาะ เอากลับบ้านไหม
กลับบ้านไป
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเอารถนี้กลับบ้านไหม
กลับบ้านไหว
อยากได้ไหม
แต่ได้ดิ
โอ้ แล้วแม่นั่งไหนอ่ะ ให้แม่นั่งไหนอ่ะ ให้แม่นั่งตรงไหน
ตาเมีย
ไหนตรงไหน
ตาเมีย
อ๋อเหรอให้แม่นั่งตรงนี้เหรอแล้วพี่ปั้นน่ะ
พี่ปั้นน้องมีกับแม่
เออเหรอ ป๊าป๊านั่งไหน
ตามี
โอ้โหนั่งได้เหรอ ป๊าป๊านั่งข้างหน้าได้ไหม
ตาจี
เออเอาขับรถเลย เอาแล้วขับรถดีๆใส่เกียร์ด้วย
แต่ว่า
ไหนใส่เกียร์ด้วย
แต่ตัวยาว
แบตจะหมดแล้ว แค่นี้แหละบ๊ายบาย แค่นี้กันสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ